ติดตามนะครับทั้งหมด สอง เหรียญด้วยกัน ShibDoge กับโวลต์เป็นยังไงบ้าง ไปต่อได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เรามาถึง สอง เหรียญมีมนะครับที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นช่วงที่ สอง เหรียญนี้กำลังเติบโต ค่อนข้างที่จะดีนะครับ หมายถึงก็ ดูแล้วในทิศทางก็น่าจะเป็นม้ามืดได้พอสมควรเลย หนึ่งในนั้นนะครับคือ ShibDoge อย่างที่สองคือ โวลต์ Inu เอามาข่าวเรื่องโวลต์ก่อนนะครับ วันนี้ที่เราต้องเย็บสองข่าวว่าข่าวมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อ่ะมาเรื่องแรกก่อนนะครับ คือ โวลต์ Inu ตอนนี้เขากำลังจะ มีการ list บนกระดานที่ชื่อว่า เอ เอ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ ก็ จะมีการ list บนวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ของเดือนนี้เป็นน่าจะเป็นกระดานพวก tier สาม นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไล่ list เนี่ยเขาวางแผนไว้แล้ว สิบ กระดานนะ ตอนนี้น่าจะเหลืออีกประมาณสัก เจ็ด หรือ หก กระดานนะครับ ที่จะ list จน จนกระดาน tier tier สามเนี่ยให้หมดก่อนนะครับ แล้วพอไป tier สองเนี่ย ก็ต้องคงต้องปรับกลยุทธ์พอสมควรนะครับ แล้วก็ปรับราคาด้วย เพราะว่าโวลต์อ่ะถ้าเกิดจะเข้ากระดาน tier สองได้อ่ะ เอ่อแรงซื้อเนี่ยต้องดีพอสมควรนะ รวมถึง อ่าราคาเนี่ยอย่างน้อยนะ ต้องหายศูนย์หายสักตัวนะครับ ถึงจะไปกระดาน tier สองแล้วอยู่ตลอดรอดฝั่งนะครับ ซึ่งต่างกับเหรียญอื่นพอ พอ ไอ้กระดาน tier สามนะครับ หรือ tier สองเนี่ยไม่แน่นนะครับ ข้ามไปกระดาน tier หนึ่งจบเลย นะครับ กลายเป็นต้องออกจากกระดานไป เอาล่ะนะครับ มีเหรียญ ShibDoge นะ ShibDoge วันนี้มีการ burn อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการ burn ประมาณ ห้าสิบห้าจุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ supply ทั้งหมดเลย นะครับ ShibDoge นี่ก็ ตอนนี้ทำการ burn นะ เป็นหลักแล้วนะครับ แต่ยังไม่ ไม่ทำเหมือนโวลต์นะ คือไล่เข้ากระดาน tier สามนะครับ แต่ว่าเน้นการเผาเน้นโครงสร้างของเหรียญก่อน นะครับ ส่วนโวลต์เนี่ยเน้นการโฆษณามากกว่านะครับ ฉะนั้น ก็ต้องแล้วแต่ร้านเลยนะ แล้วแต่เหรียญเลยนะครับ ว่าทิศทางเขาเป็นยังไงบ้าง เอาแหละนะครับ วันนี้ ShibDoge ก็ ทำการ burn นะครับ ทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ใช้แบบ อ่า buy back and burn นะครับ ประมาณ สิบ อี ที เอช ถ้าเกิดมีการเปรียบเทียบ โทเค็น burn ทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณประมาณ แปดสิบแปด ล้านล้านล้านนะครับ ล้านสามตัวนะ ของ ShibDoge นะครับ ฉะนั้นโทเค็นไอ้โทเค็น burn ในรอบนี้นะครับ ใช้จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะประมาณ อ่า สี่สิบแปด ล้านดอลลาร์นะครับ โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะ สี่สิบแปด ล้านดอลลาร์เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็เห็นแล้วว่า เออก็มีการสูญเสียไปประมาณ สี่สิบแปด ล้านดอลลาร์นะครับ ก็จำนวนที่เยอะเหมือนกันนะครับ กะเผาแหลกเลย ก็คิดว่าน่าจะมีวาฬเข้ามาอมเร็วๆนี้แหละนะ ShibDoge เนี่ยเหรียญน่าจะไปไกลแล้วล่ะนะครับ มีการเผาอย่างนี้แล้ววาฬถ้าวาฬมีการอมนะตอนนี้นะครับ เราก็ไม่แน่นอนนะว่า ในช่วงนี้ ตลาดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเขากล้าเผาเงี้ย ก็โอเคละระดับหนึ่งนะครับ burn ถึง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย นั้น ก็ทำให้เห็นนะครับว่าเขาพยายามที่จะทำให้ศูนย์อย่างน้อยหายไปสามตัว นะครับ หรือสี่ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ อาจจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ ในช่วงเดือนหน้าเดือนพฤษภาก็ได้นะครับ เพราะว่า ShibDoge เนี่ยหรือ ShibaDoge เนี่ยยังไม่มีการเคลื่อนไหวราคาครั้งใหญ่เลยตั้งแต่เดือนมกรานะครับ ที่ศูนย์หายไปตัวหนึ่งอ่ะที่ศูนย์สิบสี่ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ยังศูนย์สิบห้าตัวแล้วก็ไม่เคย ผ่านที่ หกพัน กว่าดอลลาร์ได้นะครับ ที่ศูนย์สิบห้าตัว นะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ต้องต้องดูด้วยนะครับ ว่าตไอ้ตลาดของคริปโตเนี่ยเป็นยังไง ก็ไม่รู้ว่ามา burn ตอนนี้มาเร่งตอนนี้จะมีผลอะไรต่อราคาของ ShibDoge หรือไม่ ก็ต้องเฝ้ากันติดตามนะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีผลแหละ นะครับ อาจจะต้องเป็นหลังวันที่สี่นะครับพฤษภาคม เนี่ยแหละนะครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เอาแหละนะครับ โดยรวมเราสรุปสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือ อ่า โวนอินุนะ เข้ากระดานดี เข้ากระดานนะครับ อ่า tier สามนะครับ ชื่อกระดานว่า เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เข้าวันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ShibDoge นะครับ ก็ทำการ burn ห้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะ ก็คิดว่าสองเหรียญนี้น่าจะราคาไปได้ดีนะครับ แล้วไปได้ไกลด้วย ก็ขอให้สูญหายสัก สามถึงสี่ ตัวนะครับ ก็อย่างน้อยจะได้ ซื้อ รถ เปิดประทุนนะครับ หรือซื้อเรือดำน้ำได้เลย หายสักหกตัวก็ดีนะครับ ชอบเลยนะครับ ซื้อเรือดำน้ำมาขับกันเล่นนะครับ ในอ่าวไทยเนาะ เอาละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ ชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่ม ShibDoge แล้วมีกลุ่ม โวนด้วย ทักเข้ามาที่เพจนะครับ ก็ ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างนะ มีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และเรามีอีกหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ ก็คือเหรียญ Starnet นะ เป็นเหรียญต้นน้ำ ราคาอยู่ที่ ใกล้เคียงกับชิบะเลย อุปทานก็ใกล้เคียงนะครับ คือพันล้านล้านดอลลาร์นะครับ ใน อุปทานเริ่มต้นนะ แต่การเผารายเดือนเนี่ยมีแบบแผนก็มากกว่านะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ใครอยากที่จะศึกษารายละเอียดก็ทักเข้าไปที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวผมพาเข้าไปในกลุ่มให้ เอาแหละนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่จะติดตามด้วยกัน แล้วเราก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ